ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับคืนนี้ ก็มาบรรจบครบรอบในการที่เราจะแนะนำในเรื่องความการปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบันต่อไป นี่การปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบันนั้น สำหรับบุคท่านนอกจากพุทธจริต ก็ต้องมาคิดอีกมุมหนึ่ง นั่นก็คืออริยสัจ คำว่าอริยสัจนี่บรรดาท่านทั้งหลาย เมื่อฟังกันแล้วถึงชื่อว่าอริยสัจรู้สึกว่ามันน่าหนักใจจริงๆ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคำว่าอริยสัจท่านกล่าวว่าเป็นธรรมะเบื้องสูง เป็นเรื่องของนักปราชญ์เท่านั้น ที่จะพึงรู้ที่จะพึงพิจารณาเพราะเป็นของยาก แล้วว่ากันไปตามความเป็นจริง ความรู้สึกอย่างนี้ ก็ผมเองคิดว่า เป็นอุปาทานมากกว่า เพราะว่าคำว่าอริยสัจแปลว่าของจริง ที่บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายรับรอง เรื่องของจริงที่บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายมีความเข้าถึงแล้วคือมีจิตไม่หวั่นไหวยอมรับนับถือตามความเป็นจริงในสิ่งนั้น อย่างนี้เรียกว่าอริยสัจ เมื่อเราพูดกันอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นของไม่ยากนัก ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงอริยสัจของพระโสดาบัน ความจริงอริยสัจนี้ก็ต้องคิดกันเป็นชั้นๆไม่ใช่ว่ากันดะ อยู่ๆก็มาจะใช้อริยสัจของพระอรหันต์มันก็หนักเกินไป ถ้าจะเป็นนักเพาะกำลังกายก็จะกลายเป็นปล้ำช้างไป อยู่ๆไม่ทันจะฝึกกำลังกายกำลังใจให้มันดีแล้วก็ตั้งท่าไปปล้ำกับช้างนี่ท่ามันจะแย่ อันดับแรกเราก็ต้องดูเสียก่อนว่าอะไรที่เราพอจะปะทะกันได้ แต่ก็ไม่ใช่ปะทะกับสิ่งที่ไม่มีกำลัง จะต้องมีกำลังพอฟัดพอเหวี่ยงกัน และเราจึงจะฟันฝ่าอุปสรรคเข้าไปได้ตามลำดับ ถ้าจะพูดกันแบบนักรบ เราก็ต้องเลือกตีจุดอ่อนๆที่เราสามารถจะชนะได้ก่อน เก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆไป เก็บเล็กเก็บน้อยมากเพียงใดข้าศึกก็หมดกำลังไปมากเพียงนั้น ข้อนี้มีอุปมาฉันใด แม้การปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ก็เหมือนกัน อยู่ๆเราจะใช้กำลังพระอรหันต์มาปล้ำกับเราซึ่งเป็นปุถุชน ก็รู้สึกว่าจะหนักใจมากเกินไป แต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ใช้กำลังแต่พอสมควร อะไรแค่ไหนทำแค่นั้น กำลังเราแค่ยกได้5 กิโลแล้วก็ยก5 กิโล เมื่อกำลังมากขึ้นแล้วพอจะต่อสู้กับน้ำหนัก10 กิโลได้แล้วก็ไปยกน้ำหนัก10 กิโล ทำอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะพอไปไหว สำหรับอริยสัจนี้ก็เหมือนกัน บอกว่าอริยสัจสี่ประการมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ฟังแล้วปวดหัวไปเลย ไม่อยู่แล้วไม่เรียนแล้วไม่ศึกษาแล้วอริยสัจปวดหัวเกือบตายไม่เอาแล้ว ชาตินี้ทั้งชาติไม่ขอเรียนอริยสัจ นี่พูดอย่างนี้อาตมาว่าใคร ก็น่ากลัวจะต้องไม่ว่าไม่หาว่าใครไปหาคนว่ามันก็ไม่ถูกไม่รู้จะว่าใครไปถึงจะแน่ จะมานั่งว่าท่านผู้ฟังว่ามีอารมณ์อย่างนี้ก็ไม่แน่นักนี่ ว่าท่านผู้รับฟังอาจจะเห็นว่าอริยสัจไม่ใช่ของหนักก็ได้ ฉะนั้นบุคคลที่ถูกว่าในเวลานี้ก็อาตมาเอง นี่ความจริงนักธรรมะจะเพิ่งบรรนามกันนะ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าการเทศยังจงอย่าปรารภตนเป็นสำคัญ ไอ้เรื่องปรารภดีเป็นสำคัญนะไม่ควรจะปรารภถ้าปรารภชั่วนี่อาตมาว่าควรปรารภ เมื่อว่าในอันดับต้นอาตมาเองก็หนักใจในอริยสัจเหมือนกัน พอบอกว่าอริยสัจปวดหัวเลย ใครนิมนต์เทศอริยสัจไม่ยอมเทศ แต่ว่าพอมาศึกษาอริยสัจเข้าจริงๆก็รู้สึกว่าอริยสัจนี่เป็นของธรรมดาธรรมดา ที่เรามีกันอยู่แล้วเป็นปกติแต่เราไม่ได้คิดเอากำลังใจของเรามาคิดให้มันถูกต้องตามความเป็นจริงเท่านั้น ค่อยๆคิดกันไปเวลานี้เราศึกษาเพื่อพระโสดาบัน เราก็ใช้อริยสัจแค่พระโสดาบัน เราจะไปใช้อริยสัจขั้นอรหันต์ โรคเส้นประสาทจะกินตาย นี่อริยสัจขั้นพระโสดาบันเป็นยังไง อันดับแรกท่านบอกว่าทุกข์ จงพิจารณาทุกข์ให้เห็น เราก็มานั่งดูว่าการเกิดมานี่อะไรมันเป็นทุกข์ ทุกข์ตรงไหนกันแน่ ตอนที่อยู่ในท้องแม่เรามองไม่เห็น เมื่ออยู่ในท้องแม่นี่เราเป็นทุกข์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่ว่าในเมื่อไม่รู้เราก็ยังไม่คิด เอาไปไว้กันคิดกันตอนที่จะเป็นพระอรหันต์ คืออริยสัจของพระอริยหันต์อาพังของพระอรหันต์แต่ความจริงตอนนั้นก็ไม่สำคัญ ตอนนั้นถ้าจะปฏิบัติจากพระอนาคามีไปเป็นพระอรหันต์ บอกว่าหันไปเล่นอริยสัจไหม ถ้าบอกไม่ต้องแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ก็สำคัญสิ่งที่ยากที่สุดก็สมัยที่เราจะฝึกเพื่อความเป็นพระโสดาบันเท่านั้นเพราะเป็นของใหม่ นี่เรามานั่งดูทุกข์ที่เรามองเห็นกันดีกว่า เวลานี้เราเป็นผู้ใหญ่ ย้อนหลังไปหาความเป็นเด็ก เรานึกถึงความเป็นเด็กไม่ออกก็นึกถึงว่าเด็กคนอื่นก็แล้วกันเอาเด็กเล็กๆมาคนหนึ่ง และที่เธอยังช่วยตัวของเธอไม่ได้ ไปวางลง เวลาเธอถ่ายอุจจาระเธอถ่ายปัสสาวะ ดูที่ว่าเธอจะมีความลำบากเท่าไหน อุจจาระก็เลอะตัวพอลุกไม่ขึ้นปัสสาวะก็เลอะตัว นี่เราอาจจะนึกถึงไม่ออกว่าเด็กจะมีความรู้สึกยังไง เราก็มานึกถึงตัวเองก็แล้วกัน ว่าถ้าเราต้องนอนถ่ายอุจจาระนอนถ่ายปัสสาวะให้แปดเปื้อนตัวแบบนั้น อาการเหม็นอาการสกปรกมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือความทุกข์ ถ้าเราจะตอบเองก็ไม่ยากแล้วก็ตอบว่ามันเป็นความทุกข์เพราะเราไม่ชอบ เพียงแค่ใครเขาเอาไม้จิ้มตัวอุจจาระนิดเดียวจะไล่แต่เราแล้วก็วิ่งหนี เพราะว่าถ้าเราถูกกับอุจจาระเข้าก็แสดงว่าเราไม่สบายกายไม่สบายใจคำว่าทุกข์แปลว่าไม่สบายกายไม่สบายใจ นี่ตัวนี้รู้สึกว่าจะหนักไปสำหรับพระโสดาบัน เอากันง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าว่าขณะที่เราทรงกายเป็นผู้ใหญ่อยู่นี่ ความหิวมันเป็นสุขหรือว่าเป็นทุกข์ ถ้าเราไม่มีอาหารบริโภคตามกาลตามเวลาที่ร่างกายต้องการมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การหนาวเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ร้อนมากเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การที่เราจะพลัดพรากจากของรักของชอบใจสามีตายภรรยาตายลูกรักตายพ่อตายแม่ตาย เพื่อนตายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ของที่เรารักสมบัติที่เราหามาได้โดยยากถูกยื้อแย่งไปจากคนร้าย เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นกับเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นี่น่าจะซ้ำกัน ไอ้การที่เราจะตายเกิดขึ้นมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นอันว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ท่านทั้งหลายตอบเองได้ จะมีใครบ้างไหมที่พูดวันนี้บอกมันเป็นสุข แต่ว่าท่านตอบว่ามันเป็นสุขอาตมาก็ต้องขอกราบท่าน เพราะว่าท่านมีความสุขใจ ไม่มีความหนักใจในสิ่งที่กล่าวมาแล้วนั่นคืออารมณ์ของพระอรหันต์ <coughs> ถ้าท่านบอกว่าไม่เห็นสะเทือนใจสักนิดนี่ มันเป็นของธรรมดา ฉันไม่เห็นจะหวั่นไหวเลยมันอยากจะหิวก็เชิญหิว มีให้มันกินฉันก็จะกิน เมื่อมีให้มันกินก็แล้วไปมันอยากจะหิวก็เชิญ ร่างกายไม่ใช่ของฉันนี่ มันอยากจะร้อนก็เชิญ มันอยากจะป่วยไข้ไม่สบายก็เชิญ มันอยากจะตายก็เชิญเพราะร่างกายไม่ใช่ของฉัน ร่างกายเป็นของกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมสร้างขึ้น ฉันไม่สนใจ แต่ความรู้สึกของท่านเป็นจริงอย่างนี้แล้วก็อาตมาขอกราบสามวาระ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะนั่นท่านเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องมาฝึกเพื่อความเป็นพระโสดาบัน อารมณ์ของพระอรหันต์ท่านไม่มีทุกข์เนื่องในขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันจะทรุดมันจะโทรมยังไงฉันไม่มีความรู้สึกถ้าสบายใจ มันปวดท่านรู้ว่าปวดมันหนาวท่านรู้ว่าหนาวมันร้อนท่านรู้ว่าร้อนแต่ว่าท่านไม่สนใจในมัน ถือว่าหน้าที่ของมันเป็นเช่นนั้นก็ปล่อยมันไปตามเรื่อง ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องหนักใจ นี่ว่ากันตามปกติ ทีนี้เราก็มาคุยกันต่อไป สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความกระทบกระทั่งจากอารมณ์ใจที่เราไม่ถูกใจมันก็เป็นทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงมันก็ไม่ทุกข์ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะเราโง่ ทำไมจึงว่าโง่ ก็เพราะอยากเกิดมาเพื่อทุกข์ถ้ามันไม่โง่ก็จงอย่าเกิดไม่เกิดมาแล้วนี่ ที่เกิดมาก็เกิดเพราะความโง่เข้าใจว่าเกิดเป็นของดี จึงเกิด เป็นอันว่าหาความทุกข์ขึ้นมาให้ได้สิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนามันทุกอย่าง สมบัติในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุข หาดูให้ดีก็แล้วกัน อยากจะมีแหวนเพชรสักวงหนึ่ง รักเหลือเกินราคาก็แสนจะแพง อยากจะได้แหวนเพชรเงินไม่พอต้องทำงานหนักเพิ่มกำลังงานเพื่อต้องการแหวนเพชรหนึ่งวง ในการเพิ่มกำลังงานเข้ามานี่มันเหนื่อยมากขึ้นมันสุขหรือมันทุกข์ ตอบเองกันนะ ตอบกันเองตอนนี้พอได้แหวนเพชรราคาแพงมาแล้วดีใจว่าได้แหวนเข้ามา เกรงว่าโจรผู้ร้ายจะเข่นฆ่าจะมาทำร้ายเพื่อเป็นการยื้อแย่งแหวนที่เรามีอยู่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นนั้นว่าเป็นทุกข์อีกแล้ว ไม่มีอะไรเป็นสุข สบายใจ ทีนี้สมมติว่าเราอยากจะได้สามีหรือภรรยาสักคนหนึ่ง ขณะที่จะได้กันมาไปเป็นคู่ครองจิตใจก็เต็มไปด้วยความเร่าร้อนในขณะที่มีความรัก เกรงว่าความรักไม่สมหวังมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ บางทีเห็นคนรักเดินควงคู่ไปกับคนอื่นความเร่าร้อนใจเกิดขึ้นเพราะความหวงแหน อารมณ์อย่างนี้มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ แล้วเป็นอันว่ามันก็ต้องทุกข์นี่เรานั่งพรรณนากันไปมันก็ไม่จบ รวมความมาทุกอย่างในโลกที่ปรากฏมีอยู่มันเป็นภาวะของความทุกข์ทั้งหมด เป็นอารมณ์ของความทุกข์ทั้งหมด เป็นเหตุนำมาของความทุกข์ทั้งหมดโลกทั้งโลกไม่มีอะไรเป็นสุขค่อยๆคิดกันไป นี่ความทุกข์อย่างนี้เรายังต้องการมันอยู่อีกหรือว่าเราไม่ต้องการในมัน ถ้าเราต้องการมันก็ปล่อยไปตามเรื่องไม่ต้องทำอะไร ถ้าเราไม่ต้องการมันแล้วก็ควานหาจุดที่เหตุให้เกิดทุกข์ว่าอะไรหนอ อะไรมันเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ต้องทำลายต้นเหตุมาเสียก่อน อยู่ๆมาจะทำลายผลอย่างนี้ไม่ถูกต้องทำลายต้นเหตุ ต้นเหตุของความทุกข์ได้แก่อะไรนั่นก็คือตัณหา พระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้ความอยากเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ ลองนั่งนึกดูสิ มีข้าวแล้วอยากจะกินอาหารอย่างโน้นอยากจะกินอาหารอย่างนี้ ดีไม่ดีอาหารในบ้านมีเยอะแยะไม่พออยากจะไปกินอาหารนอกบ้าน ให้ราคามันแพงเล่นโกโก้ เสียน้ำมันค่าพาหนะยานพาหนะไปแล้วก็เสียไปหนึ่ง ไปนั่งในร้านอาหาร ก็เสียเวลากิจการงานทางบ้านอีกหนึ่ง ราคาอาหารในร้านนั้นก็แพงอีกหนึ่ง ได้เงินที่จะจ่ายค่าอาหารก็ต้องเพิ่มภาระขึ้นไปอีกหนึ่งมันก็แบกความทุกข์หนัก แต่ว่าคนที่เขาไม่เห็นทุกข์นั่นเขาไม่รู้ คนที่จะรู้ได้ต้องมีอารมณ์ใจเป็นพระอริยเจ้า เป็นอันว่าถ้าเราตัดความหาตัณหาคือความอยาก นี่ตัดขั้นพระโสดาบันไม่ใช่ตัดขั้นพระอรหันต์ อยากตรงไหนล่ะ สำหรับขั้นพระโสดาบันก็คิดว่าเรามีเท่าไรพอใจเท่านั้น หมายความว่าเรามีมาได้โดยสัมมาอาชีวะ เราจะลงทุนเพิ่มสักเท่าไรก็ได้ถ้าเราไม่คดไม่โกงเขา ไม่ปลอมไม่แปลงเขาพอใจที่หาได้มาโดยสัมมาอาชีวะ ไม่ตะเกียกตะกายไม่อยากได้เกินพอดี อย่างนี้เป็นอารมณ์ตัดตัณหาตัวหนึ่งตัดแบบเบาๆอย่างพระโสดาบัน นี่ความอยากอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออยากจะยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่น สำหรับพระโสดาบันก็ตัดอยากคือตัณหาตัวนี้เสีย มาตัดเพียงว่าเราจะพอใจแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเราเท่านั้น ใครกี่คนกี่คนก็มีสภาวะเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันไป แต่เพิ่มมากเข้ามาเท่าไรมันก็ทุกข์มากเท่านั้นเราพอใจที่เรามีอยู่นี่เป็นที่พอใจของเราแล้ว ยับยั้งชั่งใจด้วยการแห่งสันโดษยินดีเฉพาะบุคคลที่เรามีอยู่แล้วไม่ได้เกียรติกายเกินไป อย่างนี้ก็เป็นอาการตัดตัณหาที่จะพึงหามาได้โดยไม่ชอบธรรมนี่ตัดกันแค่พระโสดาบัน นี่ถ้าเราอยากจะโกรธอยากจะฆ่าเขาเราก็ตัดมันเสียด้วยอำนาจของพรหมวิหารสี่ คือเรามาคิดอีกทีว่าเราไปอยากฆ่าเขาทำไมอยากไปทำร้ายเขาทำไม เราไม่ฆ่าเขาก็ตายเราไม่ทำร้ายเขาก็มีความทุกข์เพราะเขามีความทุกข์อยู่แล้ว ถ้าเราไปทำอย่างนั้นอารมณ์ใจของเราจะไม่มีความสุข เราไม่ต้องการเราจะปล่อยให้อารมณ์ของความสุขของเราทรงตัว เขาทำไม่ดีเป็นเรื่องของเขาเขาพูดไม่ดีเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราที่จะต้องทำอย่างนั้น ตัดอารมณ์อยากจะฆ่าเขาอยากจะทำร้ายเขาด้วยอำนาจพรหมวิหารสี่แผ่เมตตาความรักกรุณาความสงสาร ว่าเขาไม่น่าจะทำอย่างนั้นมันเป็นปัจจัยความทุกข์เขาสร้างศัตรูแท้ๆไม่น่าจะสร้างศัตรูอย่างนี้อารมณ์จิตก็สบาย นี่แล้วก็มาตัดความอยากได้แก่ความโลภที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นเสียได้ด้วยอำนาจการให้ทานเป็นการแลกเปลี่ยนกัน การให้ทานเป็นจริยาที่ทำลายความทุกข์ ก็เป็นอันว่าตัวตัดความทุกข์ได้แก่อะไรท่านก็เลยไม่รู้ ขอย้อนให้ฟังนิดว่าตัวที่จะเข้ามาตัดเหตุของความทุกข์ได้จริงๆคือตัณหา ก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา ท่านบอกว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ไอ้ตัวมรรคนี่แหละได้แก่ตัวศีลมรรคก็เลยก็ได้แก่มรรคแปดที่พูดมาแล้วในวันก่อน มรรคตัวนั้นรวมเข้าโดยย่อคือมีแปด กระจายไปเป็นแปด ย่นออกมาเหลือสามได้แก่ศีลสมาธิปัญญา เราก็ใช้ศีลเป็นการตัวคุมอารมณ์ ยังไงไงเราไม่ยอมให้ศีลขาดเกรงว่าจะไปอบายภูมิคุมไว้ก่อน สมาธิทำอารมณ์จิตจะอารมณ์ศีลให้ทรงตัว ศีลนี่ถ้าไม่มีสมาธิก็ไปไม่รอด ปัญญาเราก็มานั่งพิจารณาว่าถ้าเราจะยื้อแย่งทรัพย์สินของบุคคลอื่นเป็นการสร้างเวรสร้างภัย เราไม่เอากำลังใจที่อยากจะได้มันเป็นกำลังใจของความชั่วแล้วผลักมันออกไปด้วยการง่ายการให้ทาน ท่านมันอยากจะยื้อแย่งความรักก็ผลักออกไปด้วยการเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน นี่ใช้ปัญญานะ ใช้ปัญญาและใช้สมาธิเข้าคุมใช้ศีลเป็นพื้นฐานเป็นที่รอง กำลังใจต้องเข้มแข็ง สมาธิคือมีกำลังใจเข้มแข็งว่าฉันจะไม่ยอมละเมิดอย่างนี้แน่นอน ตอนนี้หากว่าเราจะมีอาการความโกรธความพยาบาทแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าโกรธพยาบาทเขาทำไมไม่เป็นเรื่อง คนโกรธกันมีความเร่าร้อนคนรักกันมีความสุขเรารักกันดีกว่า หาทางเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้เกิดความรัก ดีไหม ใจเราก็สบาย ไม่ตัวหลงว่านั่นก็ของกูนี่ของกูก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าถ้าเราตายเสร็จแล้วอะไรแบกไปได้บ้าง ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเวลาเราตายเราจะแบกไปได้หรือไม่ได้ก็มานั่งคิดกันใหม่ มานั่งคิดกันว่าในเมื่อขณะก่อนที่เราจะตายชาวบ้านเขาตายให้เราดู แล้วมีคนไหนบ้างที่แบกทรัพย์แบกสินไปเป็นโลกหน้าได้มีบ้างไหม ไม่มีสิ่งที่เขารักปันประหนึ่งว่าจะตายลงไป ในสมัยที่มีชีวิตอยู่แต่พอเขาตายจริงๆเขาก็หาเอาไปไม่ได้ ไม่สามารถจะแบกไปได้นี่เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่เราเห็นว่าก็ไม่ควร ที่จะมาหลงไหลทรัพย์สินต่างๆให้มันมากเกินพอดี ถ้าจิตใจก็ลงเราทรงได้อย่างนี้ก็เข้าถึงนิโรธะนิโรธะแบบพระโสดาบัน คือหนึ่งตัดความโลภเสียได้โดยการให้ทาน สองตัดความรักเสียได้โดยการรักษาสิทธิซึ่งกันและกันยอมรับนับถือสิทธิซึ่งกันและกัน สามตัดความโกรธเสียได้โดยการ มีพรหมวิหารสี่เป็นสำคัญโดยการใช้ปัญญาพิจารณาทราบตามความเป็นจริง เมื่อโกรธกันเป็นทุกข์รักกันเป็นสุข และก็ห้าไม่มัวเมาในทรัพย์สินมากเกินไปโดยใช้ปัญญาพิจารณาว่าคนตายแล้วแบกอะไรไปไม่ได้ เมื่ออยู่ก็ทำมาหากินเลี้ยงชีพไปตามหน้าที่ตายแล้วก็แล้วกันไป ของมันจะหายไปด้วยกริยาใดๆก็ตาม ติดตามได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปหมดเรื่องกัน ถ้าทำได้อย่างนี้เป็นอมาทุกท่าน ถ้าทรงใจได้อย่างนี้เป็นอมาทุกท่าน มีหวังว่าทรงอารมณ์เป็นพระโสดาบันได้อย่างไม่ยาก อรบรรดาท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย คืนนี้เวลาที่จะพูดกันก็หมดเสร็จแล้วมากเกินไปท่านก็เบื่อ เพราะเผือเกินพอดี แต่ตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามทรงกำลังใจของท่านอยู่ในอารมณ์ตามที่กล่าวมาแล้วในอริยสัจสี่ เพื่อเป็นการพยุงอารมณ์จิตให้ตั้งอยู่ในความดีเพื่อความเป็นพระโสดาบัน ตามกาลตามเวลาที่ท่านต้องการตามอัธยาศัย สวัสดี